เปิดทดสอบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ กับเกมภาคต่อของแฟรนไชส์ชื่อดังอย่าง Counter Strike สอง ซึ่งจะเป็นเกมที่จะมาแทนที่ Counter Strike Go อัปเดตใหม่ทำให้เกมดียิ่งขึ้น ถึงจะพูดอย่างนั้นนะครับ สภาพของเกม Counter Strike สอง ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยบั๊กมากมายและโปรแกรมโกงที่หลุดออกมา ดูเหมือนจะมีอำนาจมากกว่าเดิมเสียอีก เหลือเวลาอีกแค่ สอง เดือนเพียงเท่านั้นก่อนจะชน deadline ที่ Valve เคยประกาศเอาไว้ ก็อดห่วงไม่ได้จริงๆนะครับว่า Counter Strike สอง จะไปรอดหรือเปล่านะ คลิปนี้ผมจะมาบ่นให้ฟังว่าสภาพของ Counter Strike สอง ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ที่ผมได้นำข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับ Counter Strike สอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ Counter Strike สองแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มที่อัปเดตกันก่อนว่าเบื้องต้น Valve ได้อัปเดตอะไรไปแล้วบ้างกับ Counter Strike สอง จากอัปเดตคลิปก่อนหน้าของเรา ตอนนี้เพิ่มแผนที่ให้ทดสอบเล่นเพิ่มขึ้น สอง map ด้วยกัน นั่นคือ Nuke และ Office ครับสำหรับ Nuke ก็คงไม่แปลกใจมากนัก เพราะมันคือแผนที่ที่แม้ว่าผู้คนทั่วไปเลือกที่จะเลี่ยง โดยที่เป็นด่านที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนลูกเล่นเยอะ เป็นด่านที่มีเพดานทักษะสูงมากๆ สูงขนาดที่ยุคอัทราลิสร่างทองคอ map Nuke ที่เมื่อไหร่หยิบ Nuke มา มันคือ auto win ครับ
It's much more of a nightmare scenario, in my opinion, when the sides are flipped. Device won't spray through, but Madness has got so many targets. Plenty of damage done, and again, the bomb's been dropped. And look at Device's angle. Nothing going the way of V G. Device can just savage them if they go for it.
แต่แผนที่นี้มันคือหนึ่งในแผนที่ที่ใช้ในการแข่งขันอยู่ การเปิดให้เล่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่แผนที่ที่ สอง นี่สิครับ ด่าน Office ด่านในตำนานของเกม Counter Strike ที่มีมาให้เล่นทุกยุคทุกสมัย ทำไมผมถึงคิดว่ามันแปลกอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะว่าด่าน Office ไม่ใช่ด่านวางระเบิดนั่นเองครับ มันคือด่านช่วยเหลือตัวประกันหรือ Hostage Map ด่านนี้ไม่ใช่ด่านที่ใช้ในการแข่งขันเลย มันคือด่านที่ออกแบบมาสำหรับ Casual Play การตัดสินใจเพิ่มด่าน Office เข้ามา มันคือสัญญาณสำคัญว่าแม้ว่าตัวเกมจะมุ่งเน้นไปในทิศทางของความเป็นการแข่งขัน หรือ Competitive มากขึ้น แต่ Valve ไม่มีความคิดที่จะละทิ้ง Casual Player อย่างแน่นอน อีกหนึ่งในสาเหตุที่ผมคาดว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเพิ่มด่านนี้เข้ามา นั่นคือเรื่องของการทดสอบ Engine Source ทู นั่นเองครับ โดยที่ด่าน Office นั้นไม่ใช่ด่านที่มุ่งเน้นให้เป็นด่านที่เน้นการแข่งขันอย่างจริงจัง มันเลยเป็นหนึ่งในแผนที่ที่prop ส่วนใหญ่ ยิงทิ้งได้หรือขยับเขยื้อนได้ มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆให้เดินสำรวจทั่ว map ยิงคอมทิ้ง มีเมนบอร์ดเด้งออกมา ยิงก้อนกระดาษในถังขยะมันก็เด้งขยับก้อนต่อก้อน และแสดงความเทพของระบบ render แสงไปอีก ด้วยโปรเจคเตอร์ที่ฉายแสงแบบเรียลไทม์ที่ทีคิกฟิลิปหนึ่งในยูทูบเบอร์เกม Counter Strike ก็ได้ทดสอบให้ดู และบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในระบบฉายแสงโปรเจคเตอร์ที่สมจริงสุดๆไปเลย
It now gets brighter the closer the player is to the projector, and the player can finally cast real-time shadows onto the wall behind him. It's even better than this, as you can see that even individual items dangling from the body now cast shadows onto whatever's behind them, self-shadowing. And you can see that C S G O and C S S were both unable to do this. So this is a big win for C S two, even if you're never going to notice it in a proper match. But who plays Office competitively?
เออ มันก็ชมไปได้เนาะ สวัสดีครับผม PzFx จากอนาคต ระหว่างที่กำลังตัดต่อวิดีโอตัวนี้อยู่ ก็ได้มีอัปเดตเข้ามาอีกนะครับ โดยเป็นการเพิ่ม สอง ด่านใหม่เข้ามาอย่าง Overpass และก็ Vertigo สอง ด่านที่อยู่ใน Duty Pool หรือด่านที่ใช้ในการแข่งขันอยู่นั่นเอง ซึ่งก็ตอกย้ำประเด็นในเรื่องของการทดสอบ Engine Source ทู ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับด่าน Overpass ในก็มาด้วยการจัดเต็มกับระบบฟิสิกส์ของน้ำที่ดูสมจริงมากๆเลย และด่าน Vertigo นะครับที่แสงพระอาทิตย์จัดเต็มสลัวสวยงามสมจริงมากๆ แต่เนื้อหาของวิดีโอตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะครับว่าด้วยความกังวลของ CS2 จะเสร็จทัน deadline หรือเปล่า เพราะฉะนั้นกลับเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อได้ครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับแผนที่ Office ที่เอามาเปิดให้เล่นกันก็เสมือนกับว่าทดสอบขีดจำกัดของ Source ทู ในการเล่นจริงๆเสียมากกว่า ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลครับ เพราะว่าเกมมันอยู่ในช่วง beta นั่นเอง หาข้อมูลเยอะๆจะได้แก้ทีเดียว ถัดมานะครับสิ่งที่วาเพิ่มมาในเกมอีกนั่นคือการกด inspect หรือกดดูอุปกรณ์ในมือตอนนี้ก็กดส่องระเบิดได้แล้วนะครับ
He like tosses and catches it again.
Are there rare animations?
I love to see it like just throw it.
F R, F R, F R.
Oh, oh! There are rare animations! Oh, hey! Holy shit! Flashbang. Yes, they do! Oh my god, okay. So that's their... Oh!
Oh my.
Oh, it's like a knife.
Like a butterfly or something. Yeah.
Oh my god.
สัญญาณมันชัดเจนนะครับ skin ระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแน่ๆ ไม่งั้นจะกดส่องระเบิดไปทำไมใช่ไหมล่ะ อะไรที่ทำตังค์ได้ต้องเก็บเกี่ยวไว้ก่อนครับ <laughs> นอกเหนือจากแผนที่แล้วนะครับ สิ่งที่เป็นอัปเดตเพิ่มเติมก็เห็นจะเป็นเรื่องทางเทคนิคล้วนๆนะครับ ซึ่งผมจะขอข้ามไปเลยละกันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ ถ้าอยากไปตามอ่านเพิ่มเติมก็ไปที่เว็บไซต์ counter dash strike dot net ได้เลยครับ มาถึงในเรื่องที่ผมอยากจะย้ำในคลิปนี้ นั่นคือเรื่องของบั๊กเกมครับ มันเกลื่อนกลาดจริงๆ บั๊กชนิดที่เรียกว่าทำเกมพังหรือ game breaking มันเยอะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมุน map อย่างกับ เอส เอฟ
Oh.
เหาะเหินเดินอากาศแบบจอมยุทธ
Oh, he's default, default, triple, triple. Get him.
ตายไปแล้วยังเก็บปืนไปใช้ในรอบถัดไปได้
Very last day, I did start confusing the bomb line with this.
Okay. So I picked up my M four when I died. Okay.
Oh, I'm spamming E, I'm spamming, spamming. I picked it up. I
Wait.
see it, yeah, I see it. What the?
Oh my god!
หรือสเกลยิงด้วยความเร็วในเกม
Tem que vir aqui, ó. Pular. Vamos ver se agora eu tô pulando e atirando. Que isso?
ซึ่งบั๊กบางอันก็ได้แก้ไขไปละ แต่ยังมีอีกเยอะเลยที่เห็นว่ายังไม่รับการแก้ไขครับ ยังไม่รวมไปถึงเรื่องของโปรแกรมโกง ที่เห็นที Counter Strike สอง ไม่ได้ทำให้มันสร้างยากกว่าเดิมเลย อ้างอิงจากการไปสัมภาษณ์ของยูทูบเบอร์อย่าง Sparkles ได้ไปคุยกับผู้สร้างแฮกโดยตรง
There was a leak really early. You can only play Dust two and with bots. No, but, but that's enough, you know.
Okay, so it's, yeah, like an early build.
Like if you, yeah, yeah, yeah.
Yeah, so the whole cheating scene is kind of gearing themselves up to get ready for it.
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
If you go on GitHub right now, there's free cheats. If you go on YouTube right now, there's free cheats. Cheats are gonna be a lot, a lot more advanced when they come out. I have some, some features here. Uh, aimbot um, play is not working. Uh, here I can turn it on. And for example, box E S P is only working on enemies right now. It even works with like health E S P and stuff, you know? And th th that's really simple, you know?
Yeah.
It, we made it in like about one week. It's a lot harder than in C S G O.
และก็ได้ข้อสรุปมาว่า โปรแกรมโกงไม่ได้ทำยากกว่าเดิมเลย เผลอๆทำง่ายกว่าเดิมด้วย กดหา tutorial ใน YouTube ก็ทำตามได้แล้ว แถมราคาโปรก็ถูกต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันจะกลายเป็นปัญหาหนักแน่ๆ หากไม่รับการแก้ไขก่อนเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ ซึ่งผมก็อดห่วงไม่ได้จริงๆเลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่วาวจะต้องปรับแก้ ยังไม่รวมไปถึง Asset ต่างๆ ที่เขาจะต้องทำเพิ่มขึ้น เพราะว่าแผนที่ที่ใช้ในการแข่งขันมันก็ยังมาไม่ครบเลย ทั้งต้องสร้าง ทั้งต้องแก้ ทั้งต้องปวดหัวกับการป้องกันโปรแกรมโกง มันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสทั่วไปผมก็เชื่อว่าพวกเขาแก้ไขได้แน่นอน แต่เคสนี้วาวยิงปืนใส่เท้าตัวเองไปแล้ว โดยที่ประกาศกร้าวไว้แต่แรกว่าจะเปิดตัวช่วงซัมเมอร์ นั่นคือเดือนกันยายนนั่นเองครับ deadline ของมันเหลือแค่ สอง เดือนเท่านั้นครับ บอกเลยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้เกมสมบูรณ์ใน สอง เดือน ถ้าตีความจากสภาพเกมตอนนี้นะ และแตกต่างจากกรณีอื่นๆของซีรีส์เกมนี้ ปกติแล้ว Counter Strike มันจะแยกภาคออกมาใช่ไหมล่ะ หนึ่งจุดหก เอย Source เอย Go เอย สามารถสลับปรับเปลี่ยนไปเล่นภาคไหนก็ได้ตามสะดวก เพราะยุคที่ Source มาแรกๆนะครับ ระบบการแข่งขันมันโคตรจะไม่สมดุลเลย เล่นแล้วไม่สนุกเอาซะเลย จนคนก็หนีกลับไปเล่น หนึ่งจุดหก กันหมด แต่ในกรณีนี้ cs 2 จะมาแทน csgo โดยตรง พูดง่ายๆเลยคือ csgo จะตายเพื่อให้ cs 2 ได้เกิด คุณจะย้อนกลับไปเล่น csgo ไม่ได้อีกต่อไป และถ้า cs 2 มันออกมาแย่ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย ต้องฝืนทนเล่นมันไปนั่นเองครับ และคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับสภาพของเกม Counter Strike สอง ณ ปัจจุบัน ว้าว คุณเลื่อนมันออกไปก่อนไหม คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ